คลิปนี้สำหรับหัวใจคนรอ สำหรับคนที่ รู้ว่าตัวเองรักและรู้ว่าความสัมพันธ์นั้นไปต่อไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณอยากจะรู้ว่า เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงและเขารับรู้ถึงความรู้สึกของคุณบ้างหรือเปล่า คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ คนที่คุณรู้ทั้งรู้ว่ารักแต่เป็นไปไม่ได้ Hermit การตื่นรู้ความเหงาความโดดเดี่ยว การปลีกแยก หรือการปลีกวิเวกการแยกตัวการอยู่เพียงลำพัง Five of Pentacles ชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกร ความน้อยใจความรู้สึกขาดแคลนไม่เป็นผู้ที่ถูกเลือก King of Swords ชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม ความนิ่งเงียบของเขา Hierophant ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ความถูกต้อง จารีตประเพณี Nine of Swords อัศวินถือดาบ อุปสรรคปัญหาการแย่งชิงการแข่งขัน The Fool การเริ่มต้นใหม่ Nine of Cups ความพอใจในความสัมพันธ์ชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือหมายถึงรักซ้อน Seven of Swords เจ็ดดาบการกระทำผิดลับหลัง การเป็นชู้การนอกใจ Four of Cups สี่ถ้วย รักข้างเดียว The World ไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่ The Lovers สำหรับหัวใจคนรอ เขาคือ The Lover ของคุณ ด้ายแดงระหว่างคุณกับเขา ได้ทำหน้าที่ของมัน โชคชะตานำพาให้คุณทั้งคู่มาพบเจอกัน แต่ด้วยบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นการพบเจอในเวลาที่ ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาในเวลาที่ไม่ใช่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่ทุกอย่างก็ตามคุณและเขาจะรู้สึกรักกันมากแค่ไหนก็ตามแต่ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงไป ไพ่อยู่ใกล้เคียงกันเป็นไพ่สามดาบซึ่งบ่งบอกถึงความรักที่ มีปัญหานะคะ คุณเลือกที่จะแยกตัว เลือกที่แยกออกมา ไม่ต้องการที่จะทำผิด The Hermit หมายถึงการตื่นรู้ความเข้าใจความเหงาความโดดเดี่ยวการแยกจาก หรือไพ่ Separate นั่นเอง คุณเลือกที่จะอยู่เพียงลำพัง ด้วยความรักคุณมีคนที่รักอยู่ในใจคุณเป็นคนโสดที่หัวใจไม่ว่าง คนโสด ที่รักใครบางคนอยู่ คุณอาจจะรู้สึกเงียบเหงา รู้สึกน้อยใจบ่อยๆ เสียใจหลายๆ ครั้งเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านไป เอาที่ผ่านมา เขา การกระทำของเขาหรือบางครั้งเขาค่อนข้างที่จะนิ่งเงียบและคุณก็รู้ดีว่าเขาตัดสินใจอย่างนั้นไปแล้วและคุณเองก็เลือกที่จะเป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันในความสัมพันธ์นั้นมันยากเหลือเกินที่จะไปต่อได้และที่สำคัญที่สุด ศีลธรรม ความรู้สึกผิด ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่ยังคงอยู่ในหัวใจของคุณทำให้คุณเลือกที่จะยอมปลีกออกมายอมที่จะผิดหวังเสียใจดีกว่าที่คุณจะยอม แย่งชิงหรือแข่งขันกับใคร ทำให้คุณ อาจจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวเหงาเหงาเพียงลำพัง หลายๆครั้งที่คุณ คิดว่าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ พยายามที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์แต่มันไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าในใจของคุณยังคงมีแต่เขา ยังคงรู้สึกถึงเขาและคิดถึงเขา ความสัมพันธ์ ที่คุณพอใจ คุณเลือกที่จะอยู่ ด้วยความพอใจคุณพร้อมที่จะอยู่อย่างเป็นโสด เพราะคุณมีคนที่คุณรักอยู่ในหัวใจ เพียงแต่ว่าบางครั้งมันมีความเหงา ดีกว่าที่คุณจะทำผิด คุณเลือกที่จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ดีกว่าที่คุณเลือกทำผิดหรือเป็นชู้หรือเป็นความผิดของใครหรือเป็นการกระทำลับหลังใครด้วยการที่คุณเป็นคนดี ศีลธรรมในใจคุณความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในใจคุณเป็นตัวกำหนดให้คุณรู้ว่าคุณควรทำยังไง ไพ่ใบนี้ เป็นการบ่งบอกถึงการที่คุณกำลังเข้าใจตัวเองและคุณกำลังจะก้าวข้าม เวรกรรมเดิมของคุณพ้นจากกรรมหรือการกระทำจากภพชาติเดิมทำให้คุณพบเจอกับเหตุการณ์นี้ ขอให้คุณเข้มแข็งและก้าวข้ามมันไปให้ได้ความอดทนในวันนี้จะกลายเป็นสิ่งที่ดีในอนาคต ตอนนี้แม้แต่คุณจะรู้สึกถึงเขาอยู่ข้างเดียวรู้สึกว่า ได้เฝ้าดูเขาได้เห็นเขาอยู่ในที่ไกลๆคุณก็มีความสุขแล้วดีกว่าที่คุณจะไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเต็มไปด้วยความเจ็บปวดหรือมีปัญหาคุณเลือกที่จะเป็นอย่างนี้ ความสุขของคุณอยู่ที่การได้เห็นเขามีความสุขหรือการได้เห็นเขาอยู่ในที่ไกลๆหรือรอว่าวันหนึ่ง วันไหนสักวันหนึ่งเมื่อเวลานั้นมาถึงคุณกับเขาอาจจะได้เริ่มต้นจริงๆในความสัมพันธ์ และก็สำหรับไพ่ชุดนี้บ่งบอกว่าการที่มี The Lovers เป็นไพ่ใบสุดท้าย Hierophant และ The World ขึ้นมาแบบนี้บ่งบอกว่า วันหนึ่งการรอคอยของคุณหัวใจคนรอของคุณ จะได้รับการตอบรับ อย่างถูกต้องและยุติธรรม ขอให้คุณอดทนรออยู่ในที่ของคุณ และ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รักเชื่อมั่นในพลังงานความรักอ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ